Morning ออกแล้วออกแล้ว อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หวยออกนะ ไม่ใช่หวยออกนะ Good morning เพื่อนๆนะวันนี้เปลี่ยนแปลงกาแฟนิดหน่อย บางทีก็กาแฟดำจะดีนะคะ ถ้าใครอยากดีท็อก แต่กาแฟนมก็โอเค ออกแล้วออกแล้ววาซัน เพิ่งไปเอามาค่ะจากต้นสดๆเลยนะคะ ช่วงนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ออกแล้ว ช่วงนี้เป็นหน้าเคียชลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่ๆ คิดถึงน้องบอลเคียชลี่ออกแล้ว เคียชลี่ออกแล้ว ลูกเคียชออกแล้ว แล้วก็เขาบางทีเขาเนี่ยก็จะมาทานกับเนี่ยลูกเคียช excellent โยเกิร์ตทำเป็นอาหาร หรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตกับผลไม้นะคะ ลูกออกแล้วลูก cherry เหรอเขาเรียก cherry น้องวายมีตั้งมากมายนะคะ ไปเอามาจากต้นสดๆเลยค่ะนะคะ ตอนนี้เพิ่งออกค่ะเพิ่งออก ก็เลยมาออกวันนี้พอดีพอดี ลูกเก็บวันนี้วันที่เท่าไหร่ 16 มาอยู่ที่นี่ไม่มีที่ซื้อหรอก <laughs> เมืองนอกไม่ไปซื้อไหนหวยออกหรือยังนะคะ น่าทานไหมคะพี่วิเช้าเช้าบางที จะชอบเป็นคนชอบทานผลไม้แล้วก็กาแฟดำอาจจะกับมะนาวเนี่ยไปเอา หรือว่าจะชุดนี้ค่ะ บางคนอยากทานลูกนี้ก็เยอะเยอะเดี๋ยวของ BO นะคะ ตรงมีป้ายผลไม้ชุดนี้ถ้าใครไม่ชอบ ลูกเคียก็ใส่นี่ไง ใส่องุ่นองุ่นเนาะลืมภาษาไทยแล้วปะนี่ไม่นี่ยังเนาะ banana องุ่น mango <laughs> Kirschen เนี่ยนะคะ วันนี้ทานไหม ไปเลยเดี๋ยวไปทำทานกาแฟหนึ่งแก้วก็เพิ่มพลังด้วยโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเพิ่มพลังนะคะ ก็จะตอนนี้เต็มสวนนะคะ ก็จะมีเต็ม ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกอะไร อันนี้เป็น season เนาะ Saison ฟอร์มลูกเขียดออกแล้วนะ บอกเพื่อนๆก่อน เพราะว่าวิวีอยู่ใกล้สวนตรงเนี้ยใกล้สวนเขาก็เลยเดิน เขาจะทำเป็นใส่กล่องเป็นกิโลกิโลกิโลนะคะวิวีอยู่ใกล้พวกชาวสวน เอาต้นใหม่ๆ ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ หวานๆ ดูสิ เหมือนบ้านเราเขาเรียกลูกอะไรเนี่ย นะคะกระเป๋าก็จะมีกล่องใส่นะคะเป็นอย่างเงี้ยกล่องเป็น กิโลกิโลผลไม้แตกต่างกันนะคะ ลูกกีดไปเอามาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวานเพราะว่า ถ้าอยู่แถวนี้จะ ผลไม้ชอบทานผลไม้ค่ะใช่ค่ะอันนี้เราก็ ยังไงระบบข้างในเราก็ต้องดีใช่ไหมคะวิตามินซีผลไม้ทานไปเถอะผลไม้อะไรแอปเปิ้ลบางทีวิยำแอปเปิ้ลเขียวเห็นไหมก็อร่อยชุดนี้ก็เลิศ นะคะแล้วแต่เราจะเอาชุดไหน เอาชุดนี้ไหมองุ่นกับ โยเกิร์ตนะก็ไปเอาถ้วยมาแล้วก็ เด็ดเด็ดใส่แต่อันนี้มันเขาจะมีเม็ดข้างในนะคะเขาจะมีเม็ดข้างใน ไปกับวิฟี่มาละใครอยากได้ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ใหญ่เพราะว่ามันมีลูกเล็กนี้มันจะเป็นสวนเก่าลูกใหญ่ๆนี้มันจะเป็น ที่เขา3 ปี 4 ปีลูกใหญ่ๆนะคะเขาจะแยกกันแล้วก็แยกราคาด้วยค่ะ นะไปเพิ่มพลัง ไปทานเช้าๆนะคะเราจะได้ ดีท็อกด้วยวิตามินบางทีก็ทานกาแฟ กับมะนาวนี่สุดยอดนะคะ ซุปชอบผลไม้ชนิดไหนก็ไป ทานกันเลยค่ะ ทุกเช้าแล้วก็ เราจะได้ ข้างในระบบข้างในเราก็ดีนะคะการขับถ่ายก็ดีใช่ไหมใช่ไหม ไม่ต้องไปยุ่งยากบาง ระบบขับถ่ายดีหน้าท้องก็แบนนะคะ ไปไปใครอยากได้ใครอยากชิมมาเลย น่าทานมากลูกย้ายใหญ่หวานหวานจบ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 ก่อน ชอบทานผลไม้มานะคะเพื่อน love love นะคะไปเลยค่ะ คลิกเข้ามาดูสาระดีๆแตกต่างกันกับ Vivi นะคะ